ครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักนะครับ ทุกท่านนะครับ มิตรรัก แฟนคลับ แฟนเพลงนะครับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamily นะครับ หลังจากที่เราห่างหายนะครับ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งไหมผมไม่แน่ใจ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ มันร้อนมันร้อนครับพี่น้องครับ เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังครับ มันบ่ทันได้ feel ครับบ่ทันมีอารมณ์ครับ มันก็บ่ว่างเวียกก็หลายครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงไลฟ์สดนะครับมื้อนี้ก็เลยว่าซ้ำแดดลมลมตกความจริงก็บ่ทันอันนี้ปานใดหรอกครับหายร้อนมาแล้วอากาศก็ยังร้อนๆอยู่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้าองศาอยู่มั้งตอนนี้นะครับ ประมาณเกือบห้าโมงแลงนั่นแหละนะครับครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งความคืบหน้าของวาวนะครับ วาวเวียดนามขนาด สองร้อยสี่สิบเก้าเซนติเมตร ซึ่งผมกับเหลาเรียบร้อยตัวนี้ก็คือเป็นไข่เนาะข้างล่างไข่ข้างล่างกลมๆแหละส่วนประกอบเหลาเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นปีกปีกบนเนาะครับปีกบนปีกบนก็แล้วแล้วปีกล่างญี่ปุ่นครับปีกล่างก็แล้วแล้วเหลือปีกหน่อยเป็นการล่านนะครับ มีการล่านมาผสมคือปีกหน่อยแต่ว่ามันยังไม่ได้ขนาดกับการล่านวันนี้มันแข็งครับทั้งกลางมันแข็งผมว่าสิใส่ลูกลูกหมูนะครับ เจี่ยเจี่ยออกนะครับให้มันอ่อนกว่านี้ให้มันโค้งมุ่นกว่านี้ครับเสื้อมันปีกมันสิแหลมแหลมโผล่มันมันเป็นจังซี่ครับช่วงช่วงกลางมันบ่มันบ่โค้งมันสะเทาะนะครับต้องเจี่ยออกอีกเนาะนะครับใกล้ที่แล้วแล้วครับแล้วก็สิได้มัดโค้งให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมันก็สิเป็นวาวเวียดนามขนาด สองร้อยสี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่สีสุกเน็ตบัดดี้แล้วครับมันนี่แล้วก็มีนี่ครับนี่มีอก โอเคครับ นะครับการที่ใส่สัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เลยครับป่านเนี่ย นะครับเด้อ ทักทายพี่น้องกันครับ กสิพาพี่น้องมาเหลาเอิกครับ เอิกกะวัดขนาดไว้ประมาณเจ็ดร้อย ร้อยเจ็ดสิบสองเซนนะครับแต่ว่ากะ อาจสิลดเอิกลงเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าบ่อยากให้ว่าว เอิกยาว หรือว่าหัวยาวเกินไปมันสิบ่สมส่วนนะครับ สิตัดส่วนข้างล่างที่ มันนักถ่ายหรือว่านักล่าง ถ้าว่านักล่างปุ๊บข้างบนสนูก็ต้องเป็นสนูที่ ที่ใหญ่นะครับ ผมบ่อยากใส่สนูใหญ่ เพราะว่าสนูใหญ่มันเห็น เสียงมันดังทุ้มครับผมบ่ค่อยมักเสียงทุ้มมันได้เนาะแต่เสียงพอดีๆนี่คือสนูร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบนี่แหละประมาณร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่กำลังดีผมว่าผมก็เลยสิเฮ็ดเอิกให้มันสั่นนิดนึง โดยตัดส่วนล่างออกครับส่วนที่เป็นข้างล่างออก ไผ่สร้างไผ่นี่ก็บ่ได้ดัดเด้อครับเอาตามนี้เลยครับมันก็ โง่ๆแน่ช่วงนี้โง่แน่ คอนี่โง่แน่แต่ว่าก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้อยู่ดอกครับ ก็สิมาเหลาให้พี่น้องได้เบิ่งทักทายกันได้เด้อครับหลังจากที่บ่ได้พ้อหน้ากันประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็มีภารกิจหลายอย่างอากาศก็ร้อนก็เลยบ่อยากเหลาปานใด ซึ่ง อีกหน่อยก็เหลาไว้แล้วนี่แต่ว่าพันได้อยู่ มันเป็นการล้านเนาะอันนี้มันผสมการล้านอันนึงอันนี้แหละ ต้องเจี่ยออกครับ ต้องเอาลูกหมูมาเจี่ยออกนิดนึงแล้วก็ขูด แต่ว่าส่วนอื่นแล้วหมดแล้วครับ ไข่ ส่วนไข่ก็แล้วแล้วนี่ส่วนไข่ แล้วแล้วส่วนไข่สองอันแล้วก็ปีกบนปีกล่างก็แล้วแล้ว ปีกหน่อยก็เหลือเจี่ยนิดนึงแล้วก็เอิกครับ วันนี้ก็สิมาเหลาเอิก เอิกก็สิเอาร้อยเจ็ดสิบเซน เอาร้อยเจ็ดสิบเนาะ เป็นไม้ไผ่เสียงไผ่ นะครับไม้ไผ่เรียบ นะครับ พาพี่น้องมาเหลาวาวกันครับอากาศร้อนเนาะทักทายกันได้เลยครับ อาจารย์ทุกท่านครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันประมาณอาทิตย์นึง นะครับ มันร้อนโพดก็เลยบ่มีอารมณ์ครับบ่มีอารมณ์เฮ็ดวาวหรอกครับร้อนปานนั้น อาบน้ำกับมื้อละ เจ็ดแปดเทื่อครับ ก็เลย บ่อยากเฮ็ดหยังนะครับ นี่ครับ ก็ใส่มีดตอกคมๆครับ เดี๋ยว มีตอกคมๆครับ เหลาครับ แล้วนั่งแต่ลองโน้มเบิ่งนำเด้อครับเดี๋ยวมันสิอ่อนโพด ให้มันพอดีเด้อครับ จั่งใดก็ให้มันพอดีแต่คำว่าพอดีนี่มัน ยากแรงที่สุดก็คือว่าคำว่าพอดีแหละ ความพอดีมันอยู่หม้องใด ความพอดีมันอยู่หม้องใดก็คือต้องเฮ็ดให้มันพอดี นะครับจั่งมันสิขึ้น ว่าวก็คือกัน ปีกแข็งเกินไปก็บ่อยากสิขึ้น ปีกอ่อนเกินไปก็บ่สู้ลม ต้องเฮ็ดให้มันพอดีกับ ลม นะครับ ต้องเบิ่งลม ว่าลมความเร็วส่ำนี้เราสิเอาว่าว ปีกขนาดใดขึ้นไปสู้กับลมนะครับ ถ้า ว่าวบ่พอดีกับลมนี่ก็ ขึ้นยาก ขึ้นได้ก็บ่อยู่ลม หรือขึ้นได้ก็บ่สอดแจ้ง เพราะว่ามันบ่พอดีกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ในการแล่นว่าวนี่เราต้องเบิ่งลมนำเบิ่งอากาศแต่ละมื้อนำ เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าวหลายคนเขาถึงมีว่าวหลายหลายโตเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บอกสู่กันฟังอย่างผมเขาก็มีมีบ่ต่ำกว่าสิบโตเนาะ เฉพาะ ว่าวจุฬานี่ก็มี อย่างต่ำแหละ สามโตสี่โตนะครับ มื้อนี้ลมอ่อนก็เอาตัวนี้ขึ้น มื้อนี้ลมพอดีก็เอาตัวนี้ขึ้น มื้อนี้ลมแรง ก็เอาตัวนี้ขึ้นจั่งซี้นะครับ เฮ็ดว่าวหลายอัน หลายโตเนาะ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เด้อครับ อาจารย์ท่านใดเข้ามาผ่านเข้ามารับชม นะครับ เออ เหลานำก็ต้องลองโน้มเบิ่งครับ อืม แข็งอยู่ครับนี่ยังแข็ง ก็ค่อยเอาออกเทื่อน้อยครับ อย่าฟ้าวเอาออกหลายเทื่อเดียว เพราะว่ามัน ถ้ามันเอาออกไปแล้วมันสิเอาคืนบ่ได้ครับ ต้องค่อยเอาออกทีละน้อย เพราะฉะนั้นการทำว่าวต้องอาศัยความมีสมาธิ มีใจจดจ่อ แล้วก็มีความใจเย็น เฮ็ดไปทีละน้อย ใจร้อนบ่ได้ครับ ใจร้อนเฮ็ดมันสิเสีย เหลาเสีย มีดบาดมือแหน่ ไม้หักไม้ขาดแหน่จั่งซี้ ก็ต้องใจเย็นเย็นค่อยค่อยเหลาครับ ขอบคุณนะครับ อาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเข้ามา กะรู้สึกว่ามื้อนี้เน็ตมันหลุด ทำให้อาจารย์อาจสิแวะเข้ามาแล้วบ่ได้ทักทายกันเนาะก็บ่เป็นหยังครับ เนาะ บ่เป็นหยัง มื้อนี้เน็ตสงสัยไอ้เราเตอร์มันร้อนครับ มันเลย อยู่ห่างแหน่ก็บ่ได้ มันบ่ค่อยมีสัญญาณ อากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนสัญญาณสิบ่ดีครับ มันเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในห้องแอร์เนาะ อินเทอร์เน็ตก็มีส่วนนะครับในการไลฟ์สด เพราะว่าเราเตอร์มันตาก มันอยู่ในห้องที่มันร้อน ทำให้มันอาจสิกระจายสัญญาณบ่ดีนะครับ คือเครื่องไฟคือกันนะครับ พวกไมค์พวกหยัง พวกลำโพง พวกแอมป์ถ้าไปตั้งไว้ในบ่อนร้อนร้อนมันก็สิอาจสิรวนได้ เราเตอร์อินเทอร์เน็ตก็คือกันเนาะ อันนี้ก็นอกประเด็นนิดหนึ่ง มันเกี่ยวกับสัญญาณการถ่ายทอดสดเด้ครับ มันบ่ค่อยดีมื้อนี้ ก็เลยได้ใช้ ใช้เน็ตมือถือครับ มันสิเปลืองเน็ตมือถือ เพราะว่าเดือนหนึ่งก็ใช้เน็ตฟรีนะครับ เขาก็ให้แค่บ่กี่จิก ก็เลยบ่ค่อยอยากใช้ไลฟ์สดปานใดนะครับ เหลาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เหลาแล้วก็ค่อยโน้มเบิ่งครับ โน้มเบิ่ง ลองโน้มเบิ่งจั่งซี้ครับ โน้มเบิ่ง เดี๋ยว ร้อยเจ็ดสิบเซน อันนี้มันร้อยแปดสิบครับผมเลย สิได้ตัดออกถึง อ๋อร้อยเจ็ดสิบมันประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สิจะตัดออกมาสิบเซนครับประมาณเที่ยงนี้ ประมาณเที่ยงนี้ ร้อยเจ็ดสิบ เราทำการโน้มมือเรื่อยๆครับมือซิว่าข้างล่างเริ่มได้แน่ล่ะเริ่มได้ล่ะข้างบนอาจจะแข็งหน่อยนิดนึง คอยเหลาแต่งไปเรื่อยๆ คอยเหลาแต่งไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆล่ะ ค่อยๆเหลาครับ อากาศร้อนครับ ก็เลย มีเวลามื้อนี้ ครับ มาเหลา เอิกวาวครับ มาเหลาเอิกวาวให้พี่น้องรับชมกันครับ ทักทายกันได้เลยครับ อาจารย์ครับแต่ละท่านครับ สวัสดีครับครูผอ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณ อะไรเนาะนี่ทวาใช่ไหมครับทวา นะครับพิมพ์ว่าทวาเป็นภาษา นะครับ อากาศร้อนครับวันนี้ก็เลย ประมาณหาโมงแรงหรือมั้งนี่เกือบบ่ทันถึงครับ ก็เลยมานั่งเอิกไอ้เหลาเอิก นะครับเหลาเอิกวาว เวียดนาม ขนาดสองร้อยสี่สิบเก้าเส้นครับ ปีกสองร้อยสี่สิบเก้าครับ โอเคครับ ต้องโน้มเบิ่งดูๆครับเพราะว่ามันมันใกล้สิได้มันเกือบสิได้แล้ว ค่อยๆโน้ม ค่อยๆเหลาค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยว ใกล้จะได้แล้วครับ
เวลากลับบ้านแล้วก็ เด็ก เหงือกคน ก็ไป ถึงบ้าน แล้ว จะ ก็
สวัสดีครับ เด็กชายอะไร เบนเทน เบนเทน สวัสดีครับ ถามว่าเวียดนามครับ
ก็ไปกิน
ขนาดสองร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ว่าเวียดนาม กำลังเหลาเอิกครับเหลาเอิกวาวเวียดนามครับ
และก็คือ
เหลาน้ำกับโง่เมืองน้ำครับ จากมันอ่อนปวด เพราะว่าจะเอาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน
ไปขัง
แต่ว่าไม้นี่มันยาวหนึ่งร้อยแปดสิบพี่น้องครับก็ เดี๋ยวจะตัดท่านหัวออกครับ เดี๋ยวสิตัดถ่ายออกกับบ้านหัว ตัดหัวไม่ตัดถ่ายกับบ้านหัวครับ ถ้ามันอ่อนโพดก็ตัดถ่ายถ้ามันแข็งโพดตัดหัวครับ
ได้ อืม
น่าจะเป็นการ ตัดหัวสิดีกว่าครับผมว่า เนาะ
เอาตังค์
เกือบได้นะครับ คิดว่าได้แล้วแหละครับนี่ความอ่อนได้แล้วครับเดี๋ยวจะไป ไป ตัดทั้งหัวออกจากสิบเส้นครับแล้วก็ไปหมากจุดว่าสิมัดจุดใดเป็นจุดใดนะครับ แต่ว่ากา อันนี้ ไอ้ปีกปีกหน่อยยังเพิ่น เพิ่นแล้วครับปีกหน่อยต้องมาเจียการล่านแต่ง นะครับ คงสิเป็นเจียมืออื่นครับ คงสิได้มัดโค้งมืออื่นครับ มันมีหยังผิดพลาด แต่ว่ามืออื่นก็ สิอาจจะติดภารกิจหลายอย่าง แต่ว่าเฮ็ดกลางคืนเอา ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามา เข้ามารับชมนะครับเข้ามาทักทายกันเนาะ เบนเทนนะครับน้องเบนเทนนะครับ ถามว่าเวียดนามนะครับ น้องเบนเทนนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการทำว่าวใหญ่ทำให้ต้องทำหลายวันนะครับ ก็จะได้เห็นจริงๆเลยว่าการทำว่าวแต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลาหลายวัน นะครับ ถ้าเรามีเวลาทำ ถ้าเรามีเวลานั่งเฮ็ดเต็มๆมือมันก็แม่นอยู่อาจสิประมาณสองมื้อก็แล้ว นะครับถ้าเฮ็ดเต็มมืออีหลีก็สองมื้อแล้วเหลาโค้งซื่อได้ครับสองมื้อ แล้ว แต่ถ้าเราบ่มีเวลาก็เฮ็ดมื้อละชั่วโมงหรือว่ามื้อละสามสิบนาทีจังซี้ อันนี้ก็ประมาณ สามสิบนาทีล่ะครับ สามสิบนาทีแล้ว ไลฟ์สดก็ยี่สิบหกครับ ก็สิเตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังก็ประมาณสามสิบนาทีแล้วครับ ก็ เฮ็ดก็ได้แล้วครับ เหลือแต่ ปีกล่าง ปีกน้อยข้างล่างแหละครับ ระดับมันบ่ทันได้ความแข็งอ่อนบ่ทันได้ เติบก็ เอาประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวมาโน้มเบิ่ง ถ้าอ่อนกว่านี้ก็ ย่านเทิกอ่อนผูก ตัดตัดข้างล่าง แต่ว่าจับคือกันครับ อาจสิตัดข้างล่างครับ เพราะว่าข้างล่างมันบ่ได้กระแทกหยังเดะ ทางเทิงมันกระแทกเวลามันลงมันซักหัว มันอาจจะต้องใส่ความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงเนาะ ว่าเวลาลงส่วนมากจะทั้งหัวลงเนาะครับพี่น้อง ถ้าหัวบ่แข็ง นะครับเวลากระแทกพื้นแข็งๆเวลาไปตั้งกกใหม่จังซี่ ซักลงถึงต่อใหม่สิหัวหักหัวแตกได้เสียหายได้ เพราะฉะนั้น เฮ็ดว่าวก็ต้องเฮ็ดให้หัวแข็งนะครับ เนาะ ก็เลยว่าสิตัด ตัดช่วงล่างดีกว่าครับจากสิบเซนให้มันได้ร้อยร้อยเจ็ดสิบเนาะ เพื่อความแข็งแรง โอเคครับเริ่มได้แล้ว ปีก นี่ปีกบางใหญ่นึงครับสองร้อยสี่สิบเก้าเซนได้แล้ว ได้ขนาดแล้ว อันนี้ปีกล่างครับ อันนี้ปีกบน ปีกล่างปีกบนได้แล้ว ไข่ก็ได้แล้วครับไข่ ส่วนประกอบของไข่เนาะนี่ ประกบกัน เหลือแต่ปีกหน่อยที่ประกอบเป็นไข่อะไรครับปีกหน่อย ตรงกลางมันยังแข็งอยู่ครับต้องไปเอาลูกหมูเจี่ยออกให้มัน ให้มันอ่อนๆกว่านี้เนาะจักหน่อย กะแต่มันเจี่ยแล้วก็คงสิได้ประกอบ นะครับ ประกอบเป็นวาล์วกับวาล์วเวียดนามเลยนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าเซนครับ จังไดกะ ประกอบอาจจะเป็นเห็นเป็นคลิปประกอบครับ อาจจะบ่ได้ไลฟ์สดประกอบอาจจะเห็นเป็นคลิปประกอบให้เบิ่งนะครับ เนาะ วันนี้ก็เอาประมาณนี้แหละครับอากาศมันร้อน ครับเนาะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามารับชมครับเข้ามาคอมเมนต์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ น้องข้าวหอมกับน้องผักกาดนั่นมันได้ครับมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปครับช่วงนี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปดุเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็มีงานมีภารกิจหลายอย่างครับ เนาะ มื้อนี้ก็พอดีว่างอยู่นิดนึงประมาณสามสิบนาทีนี่ก็เลยมาพ้อพี่พ้อน้อง มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับยี่สิบเก้านาทีแหละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายทปสสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ